สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เออยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินหาดใหญ่นะคะ พามาชมกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาชมพระไตรปิฎกนะคะ รวมทั้งหนังสือที่เป็นพระพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งที่เนี่ย พระไตรปิฎกชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่ทำขึ้นนะคะ ในรัชสมัยของราชวงศ์ถังนะคะ ช่วงสุยมาต่อต้นราชวงศ์ถัง ซึ่งเป็นแต่เดิมแต่เดิมเรื่องราวของของคำพระไตรปิฎกคัมภีร์ชุดนี้เป็นพระไตรปิฎกที่พระถังซัมจั๋ง นะคะ ที่ได้จาริกแสวงบุญไปที่อินเดียได้นำกลับมาที่ประเทศจีนนะคะ ทั้งนี้เมื่อนำกลับมาแล้วในยุคนั้นราชธานีของจีนยังอยู่ที่ซีอานนะคะ พระไตรปิฎกชุดนี้ได้ประดิษฐานไว้ที่ วัดหานฟ้านะคะ มีเจดีย์หานฟ้าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในในประเทศซีอาน แล้วก็ในสมัยต่อมา ได้ได้มีไฟไหม้นะคะ ไฟไหม้แล้วก็ เสียหายเกิดความเสียหายขึ้นพระไตรปิฎกชุดแรกนั่นน่ะก็ยังไม่ได้ทำด้วยทองคำแต่ทุกวันนี้ส่วนที่เหลือที่เป็น original เป็นต้นฉบับของพระไตรปิฎกที่นำมาจากอินเดียก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดหานฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ราชการก็ล่วงเลยมาผ่านมาทีนี้ถามว่าทำไมต้องมีการชำระพระไตรปิฎกอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าประเทศจีนนั้น ควบคู่ไปกับ เต๋าลัทธิเต๋านะคะ ก็แล้วแต่ว่ากษัตริย์องค์ไหนจะให้การสนับสนุนศาสนาลัทธิไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงลัทธิเต๋าขึ้นก็จะ ถูก ทำลายหรือว่าไม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็จะถูกทำลายไปเช่นพวกคัมภีร์ต่างๆ พระไตรปิฎกต่างๆนะคะ จากนี้นะคะท่านก็ได้จาริกบุญศึกษาพระพุทธศาสนาท่านไปจนถึงอินเดียเลยนะคะ แล้วก็เข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกนะคะ ท่านมีความแตกฉานในภาษาสันสกฤตมากๆเลย แล้วก็ทางพุทธศาสตร์มากๆจนสามารถแต่งคัมภีร์ได้เป็นที่ยอมรับนะคะ ตอนที่พระไตรปิฎกเนี่ยกลับมาที่ประเทศจีนแล้ว อยู่ที่วัดต้าฉือเอินในมณฑลซีอานเนี่ย ประชาชนก็จะมาดูเปิดให้ประชาชนได้เข้าชมได้นะคะ พอในสมัย ราชวงศ์หยวนนะเกิดเพลิงไหม้พระไตรปิฎกต้นฉบับจริงก็เลยเสียหายไปเลยบางส่วนนะคะ ก็ส่วนที่เหลือก็ยังเก็บไว้แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เปิดให้เข้าชมอีกแล้วนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าพอในรัชสมัยต่อมาเนี่ยก็มีการต่อสู้กันระหว่างให้ลัทธิเต๋าเจริญรุ่งเรืองหรือลัทธิพุทธเจริญรุ่งเรืองก็จะอยู่ที่พระจักรพรรดิ ในขณะนั้นนะคะ ว่าจะทำนุบำรุงบ้านเมืองในรูปแบบไหน พอมาถึงส่วนหนึ่งแล้วที่มีความนิยมในในช่วงหลังที่องค์พระจักรพรรดิสนับสนุนพระพุทธศาสนานั้นก็จะเกิดการพิธีที่เรียกว่าสร้างพระไตรปิฎกถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งจะเกิดขึ้นตามลำดับมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึง ราชวงศ์ซ่องราชวงศ์ซ่องเนี่ยก็คือจะนิยม ทำพระไตรปิฎกเป็นพุทธบูชาถวายเป็นไม้นะคะเป็นเป็นพระไตรปิฎกที่จารึกลงบนไม้ นะคะส่วนในรัชสมัยเกาจงอันนี้ก็คือจะมีการทำพระไตรปิฎกจัดทำขึ้นเป็นจำนวนมากเพราะว่าถูกระบุให้เป็นของที่จะใช้เรียนนะคะสำหรับคนที่เป็นบัณฑิตอะไรเงี้ยก็จะต้องจะต้องมีมีพระไตรปิฎกเรียนไว้สำหรับเรียนด้วยนะคะ ในที่สุดราชวงศ์หยวนมาถึงราชวงศ์หยวนเนี่ยก็เกิดการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกชำระขึ้นมาใหม่อีกก็จะเกิดรูปแบบการทำพระไตรปิฎกลงบนวัสดุหลายแบบมากๆนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ ก็ทำลงบนวัสดุที่มีค่านะคะ ในการต่อมาราชวงศ์ชิงย้ายมานะคะอยู่ที่ที่ปักกิ่งก็ก็จำเป็นอีกคือจะต้องเกิดการชำระพระไตรปิฎกขึ้นอีกเพราะว่าราชวงศ์ชิงใช้ภาษาแมนจู ไม่ได้ใช้ภาษาฮั่นนะคะก็จะเกิดในรัชสมัยจักรพรรดิคังซีเนี่ยท่านก็ได้มีการจัดทำพระไตรปิฎกชำระขึ้นมาใหม่โดยใช้ภาษาแมนจู และก็ มีพระราชดำริให้ทำพระไตรปิฎกทองคำขึ้นนะคะซึ่ง มีที่ท่านเห็นท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ค่ะกล้องจะ close up ให้ดูนะคะก็จะมีเป็นทั้งในรูปแบบม้วน นะคะทำเป็นเส้นเล็กม้วนแล้วก็ใส่ในกระบอกและก็จะมีแบนเป็นแบบแบนพับ เป็นพับแล้วก็ใส่ในกล่องนะคะซึ่งพระไตรปิฎกทั้งหลายเหล่านี้ก็จะถูก กระจายไปตามราชธานีหรือราชหัวเมืองต่างๆเพื่อให้บัณฑิต ที่เรียกว่าผู้ศึกษาหาความรู้ในมณฑลต่างๆได้ ใช้เป็น คู่มือในการสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ ส่วนหนึ่งของ พระไตรปิฎกทองคำนะคะได้เราได้มีคอลเลกชันที่นี่นะคะถ้าใครอยากเข้ามาชม ก็ต้องมาชมที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะมีให้ชมสองตู้เป็นจำนวนหนึ่งที่หายากแล้วในโลกนะคะต้องอยากให้ท่านผู้ชมมาดูกันได้เห็นว่าพระไตรปิฎกในรูปแบบนี้เขาทำกันแบบไหนนะคะหน้าตาเป็นยังไงแล้วอ้าเป็นแผ่นทองเป็นทำยังไงนะคะส่วนมากก็จะเป็น ลักษณะที่เราเรียกว่า low relief นะคะก็คือต้องทำพิมพ์เป็นหินตอกขึ้นมาแล้วเราจะใช้แผ่นทอง ตอกลงไปแล้วคือตัดออกมาแล้วถึงจะประกอบเป็นเล่มนะคะ วันนี้เราพาชม ให้ทั่วๆโดยกล้องจะแพนให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะแล้วก็ อาจารย์ยังมี ส่วนอื่นที่อยู่ในศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วก็ อาจารย์จะพาเที่ยวไปที่อื่นอีกต้องคอยชมอันต่อไปนะคะชมคลิปต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ